สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ สถานการณ์รักชาวธาตุน้ำนะ ไพ่ที่เปิดไว้นะคะ ตัวตนของคุณ The Empress คนของคุณนะคะ King of Wands ความสัมพันธ์ที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ Seven of Swords และนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ Page of Pentacles ตัวตนของคุณนะคะไพ่ที่ขยายได้5ไม้เท้า Four of Wands แล้วก็ Ten of Wands จริงๆ Energy ของคุณนะชาวธาตุน้ำEmpress เนี่ยนะคะ มีความสุขมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ถ้าคุณเป็นภรรยาหมายเลขหนึ่งหรือเป็นบุคคลที่คุณคบหาดูใจกับแฟนของคุณแล้ว คุณก็มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ ว่าคุณอะ เป็นคนนั้นที่มีจิตใจ ที่ดีที่จะเหมาะสมนะคะให้ใครสักคนหนึ่งได้เลือกคุณนะแบบจริงจังแบบชัดเจน คือคุณมีความสุขมีความพร้อมอะนะคะที่จะเป็นแฟนใครสักคน ถ้าคุณอยู่ในพลังงานของภรรยาหมายเลขหนึ่งนะคะ ตอนนี้คุณรู้สึกว่ามันจะมีปัญหาที่คุณกำลังรู้สึกแบกรับไว้ มีคนอื่นมาวุ่นวายนะคะเกี่ยวกับความสัมพันธ์คนของคุณหรือตัวคุณเองเนี่ยนะคะถ้าคุณเป็นโสดหรือ คุณเจอใครบางคนหมอมองเห็นถึงสถานการณ์ความหนักอกหนักใจแล้วก็วุ่นวายใจ หมอมองเห็นถึง Empress เนี่ยนะคะเหมือนว่าตัวคุณอะไปเจอคนมีเจ้าของและทำให้คุณรู้สึกหนักใจ ใจเราอะทำไมไปมั่นคงหรือไปยึดติดกับคนคนนั้น ถ้าชาวธาตุน้ำคุณมาฟังคลิปนี้ คุณยังไม่รู้ว่าคนคนนั้นมีเจ้าของหรือไม่มี หมออาจจะไม่ได้พูดร้อยทั้งร้อยคนนะคะว่าคุณเจอ ทุกคนที่มีเจ้าของ หมออาจจะไม่ได้อธิบายสิ่งนั้นนะคะ ให้คุณพิจารณาว่าถ้าตัวตนของคุณต้องการเป็นความรักความสัมพันธ์ ที่เป็นเบอร์หนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะคุณมีลักษณะของความใจดี ความอบอุ่นอ่อนโยน และก็พร้อมที่จะเป็นคนนั้นของใครสักคน แต่บางครั้งบางขณะนะคะ สิ่งที่ไพ่ขึ้นเตือนหรือไพ่ที่ขยายเนี่ย เราต้องดูพิจารณาก่อนว่าคนที่เราไปชอบไปสนใจเนี่ยนะคะนำความมั่นคงหรือว่า อยากจะซีเรียสชัดเจนจริงจังไหม เขามีบุคคลอื่นของเขาอยู่ไหมนะหมอเห็นถึง การกำลังหนักใจว่าคนที่เราไปรู้สึกด้วยไป นะอารมณ์ความรู้สึกของเราไปวุ่นวายใจด้วย หรือเราอยากจะไปเป็นเบิร์น ไปเป็นคนที่ เป็นความสัมพันธ์แบบชัดเจนจริงจังกับเขาอะนะคะ มันเหมือนความรู้สึกที่เป็นแบบภาระหนักอกหนักใจของคุณนะคะ เหมือนคุณรู้บางคนนะบอกว่าคุณน่าจะรู้นะว่า เราอะ คาดหวังความการเป็นตัวจริง แต่ทีนี้ในไพ่ขยายของคุณอ่ะ มันบอกว่าคุณเนี่ยรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันกดดันแล้วคุณก็วุ่นวายใจนะ บางคนคุณไม่รู้แต่บางคนคุณรู้นะว่าคนเนี้ยมีคนของเขาแล้วนะคะ อันนี้หมอต้องแปลตามความสัตย์จริงเลยเพราะไพ่ขยายมาเนี่ย คุณกำลังหนักใจนะ คุณต้องดูสถานการณ์จริงตัวคุณนะคะ อย่าเพิ่งพูดว่าฉันไม่ได้เป็นเมียน้อยนะ ถ้าคุณเป็นคนที่เป็นเมียหลวงอยู่ที่บ้าน ตอนนี้เหมือนความสัมพันธ์ของคุณมีอะไรปิดบังซ่อนเร้น หมอจะต้องพูดด้วยความสัตย์จริง เพราะขณะนี้ความสัมพันธ์ของคุณมันขึ้น Seven of Swords คือมันเป็นการทรยศหักหลัง มีใครแทงข้างหลัง หรือแฟนเราเอาแอบนอกใจนะคะหรือคนนั้นที่เราคุยด้วยที่เรารู้สึกดี หรือเราไปชอบปฏิสัมพันธ์ในเรื่องเกี่ยวกับงานที่ติดต่อสื่อสารกัน หรือเขามาจีบเรามาคุยกับเราเนี่ยมีเจ้าของ อันนี้หมอต้องพูดตามจริงเลยนะคะ เพราะหมอเห็นถึงใบแรกแล้วที่ไพ่ขึ้นมาเนี่ยนะ จริงๆ Empress มันอาจจะไม่ได้เป็นสถานการณ์ตัวของเรา แต่หมายถึงว่าเราอยากจะเป็นเบอร์หนึ่งหรือเป็นที่หนึ่งแต่เราอาจไปรับรู้ว่าคนที่เราไปคุยด้วยเนี่ย เขาจะเลือกเราไหมเขาจะเลิกกับคนนั้นมาเอาเราไหมหรือว่าเราเนี่ยนะจะได้รับความชัดเจนจริงจัง จะได้รับการคัดเลือกเป็นเบอร์หนึ่งของเขาหรือยังนะถ้าคุณไม่รู้เนี่ย ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นการคุยกันแบบปิดบังซ่อนเร้นนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นคงทางอารมณ์นะคะ มันเหมือนเป็นภาระความรู้สึกที่กดดันตัวคุณนะหมอเห็นสิ่งนั้นเพราะ10ไม้เท้าเนี่ย มันเป็นการหนักอกหนักใจเลย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเป็นเมียหลวงเนี่ย คุณกำลังสงสัยว่าแฟนคุณนอกใจกับคนที่ทำงาน เพราะในสถานการณ์ปัจจุบันคุณขึ้น Seven of Swords มันเป็นไพ่นะ การแอบซ่อนเห็นไหมคะ แฟนเราแอบไปหาคนอื่น แฟนเราแอบไปไหน แฟนเราบอกว่าไปประชุม แฟนเราบอกว่าไปนู่นไปนี่ หรือว่าคนของเราหายไปอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณให้พึงสังเกตว่าหนึ่งคุณอยู่ในสถานะเมียหลวงหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า แล้วคุณมาดูคลิปนี้ถ้าคุณเป็นธาตุน้ำนะ หมอจะต้องอธิบายให้เข้าใจเพื่อไม่ให้มันเกิดการผิดพลาดว่าเอ้ยคนของเราทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ ข้อ2แล้วคุณต้องรู้ด้วยว่าคนที่คุยกับคุณตอนนี้ที่คุณไปรู้สึกมี passion หรือเคมีรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ถูกตาต้องใจเรา เพราะ King of Wands เป็นคนที่มีเสน่ห์ คนที่กำลังคุยกับคุณหรือคุณไปถูกใจเนี่ย King of Wands นะคะ เป็นสิ่งเนี้ยนะคะหมอเห็นว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์นะ บางคนนะคะ บางทีเราไม่รู้ไงว่าเขาอะนะคะมีคนของเขาแล้วขยายนะคะ คนนี้นะเป็นคนที่ใจแข็งและเขาก็มีกำแพงกับเรานะคะ ที่ไม่ได้อยากจะชัดเจนจริงจัง แต่เขาอาจจะไม่ได้พูดความจริง ขยายเขามีแฟนแล้วไพ่แฟนเขาขึ้นนะคะ ในตำแหน่งที่ขยายตัวเขานะคะ คนนี้ใจแข็งนะ ถ้าคุณไม่รู้จัก background เบื้องหลังผู้ชายคนนี้ดีพอนะคะ เรายังไม่รู้อะไรเลยเราเพิ่งคุยกับคนนี้ ไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลออนไลน์หรือเราร่วมงานหรือดีลงานหรือเจอหน้า แล้วเรารู้สึกว่าเรามี passion คนนี้ถูกใจฉัน และเราอ่ะอยากจะเป็นแบบแฟนที่ชัดเจนในความอยากของเรามันจะขึ้น Empress ได้นะคะ นึกออกหรือเปล่า นะคะทีนี้เราอะนะไพ่มันขยายว่าคนนี้นะเขาอะนะเนี่ยยังไม่ได้คิดที่จะเปิดใจใครเข้ามาในความสัมพันธ์เขามีกำแพงกับเรานะคะแล้วก็ใจแข็งและเขารู้ว่าตัวเขาเองมีเสน่ห์นะคะ ทีนี้ในสถานการณ์ความสัมพันธ์คุณขึ้นเจ็ดดาบเนี่ยเจ็ดดาบมันเป็นไพ่ของความไม่ไว้วางใจเราไปเจอใครที่ทิกกี้หรือโกหกเราหรือความสัมพันธ์ที่ อ่ะอย่างน้อยๆเลยถ้าเรายังไม่ได้เข้าไปสถานการณ์แบบว่าพูดคุยกับเขาแบบจีบนะคะหรือเราอ่ะ มันอาจจะมี 1%ที่เราอ่ะไปแอบชอบคนมีเจ้าของและเราไม่รู้หรือเรารู้แต่เราแค่แอบชอบนะคะและเราก็ปกปิดความรู้สึกของเราไว้ว่าโอเคเราแค่แอบชอบแอบปลื้มเหมือน FC แฟนคลับโอเคอันนี้ได้อย่างนี้นะคะได้นะคะ ทีนี้ไพ่เจ็ดดาบเรามาขยายนะในความสัมพันธ์ที่หนึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นคนนั้นนะคะ อะไรนะสมมติคุณเป็นเมียหลวงนะแน่นอนแหละนะคะความสัมพันธ์นี้มันมีระยะไกลหรือความห่างไกลนะ มีพรหมลิขิตที่ทับซ้อนแล้วแหละนะมีตัวเลือกทางเลือกนะแล้วก็มืดแปดด้านหาทางออกไม่เจอในความสัมพันธ์นี้ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณไปรู้สึกดีกับ ผู้ชายคนหนึ่งที่เราอะนะคะไปคุยงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องอะเรารู้สึกรู้แล้วแหละว่าคนนี้มีแฟนถ้าเรารู้เราก็พยายามอยากจะ move on เรารู้แล้วแหละว่าความสัมพันธ์มันทับซ้อนไปไม่ได้นะคะแต่อารมณ์ความรู้สึกเราอะนะคะเราก็เหมือนโอเคนะเราแอบเหมือนเราชอบอะ แต่คุณก็พยายามจะไม่บอกนะไม่แสดงออกว่าโอเคฉันไปชอบคนที่มีแฟนฉันรู้แล้วแหละแต่ฉันก็อยากจะ move on ไปจากตรงนี้แหละนะคะคือแบบมันเป็นอารมณ์ feeling อะค่ะนึกออกไหมเหมือนเราแบบ ไปปลื้มใครสักคนที่เราทำงานด้วยเรารู้สึกไปชอบและพอตอนหลังเราไปรู้ว่าเขามีแฟนเราก็ไม่ได้คิดจะไปแย่งเขาหรอกนะบางคนที่เป็นแอบรักอ่ะก็จะเป็นสไตล์นี้นะคุณต้องดูพิจารณาสถานการณ์ความเป็นจริงของคุณนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ได้แบบว่าไม่ได้ไปแอบรักใครนะไม่ได้ที่ทำงานคุณอยู่บ้านคุณใช้ชีวิตคนเดียวนะมันก็หมายถึงว่าตัวคุณน่ะนะพร้อมนะที่จะเป็นทำไมคะ ที่จะมีความรักที่อยากจะให้ใครสักคนหนึ่งมาเลือกฉันมาดูแลมา take care ฉันนะฉันอยากได้แฟนที่รู้สึกว่ามันมีเสน่หาที่ตรงกันแล้วเขาอะมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่จะให้ความสัมพันธ์แบบ commitment แต่ฉันนะก็ค่อนข้างไม่ค่อยจะเชื่อใจใครอะไม่ค่อยจะไว้ใจใครเพราะว่าทุกวันนี้คนโสดหายากอะ energy นี้ก็อาจเป็นของคุณได้คนเดียวนะคะ คือเราไม่ได้คุยกับใครใจเราอะเป็นคนที่จิตใจดีอบอุ่นอ่อนโยนใจอ่อนดูแลคนอื่นนะคะมีความเป็นแม่มีความเป็นผู้ให้นะส่วนใหญ่พลังงานของเราที่เป็นแบบ ดูแลคนอื่นนะเรามักจะเรียกร้องกับคนที่ดูดีมีเสน่ห์หรือมีแรงดึงดูดหรือเป็นพลังงานของคนที่เป็นแบบ narcissist อะนะคะมีพลังงานของความไม่แยแสไม่สนใจว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบเขา จะใช้เสน่ห์ของเขาทำสิ่งใดก็ได้นะหนึ่งนะหลอกใช้งานหาผลประโยชน์หรือถ้าเราอยู่ในความสัมพันธ์แบบลับคุณก็ต้องไปดูพิจารณาเองว่าคุณอยู่ในลักษณะไหนนะคะสองถ้าเราเป็นคนที่แต่งงานแล้วอยู่กับสามีเราคนนี้แล้วเรียบร้อยนะเรารู้สึกเราเป็นภรรยาเบอร์หนึ่งเอ๊ะแต่ตอนนี้ทำไมแฟนฉันมันชักยังไงวะเดี๋ยวมันจะเดินทางไปนู่นมานี่มันทำอะไรแบบ นะคะคุณก็ต้องรู้แหละเพราะเจ็ดดาบมันเป็นสถานการณ์ปัจจุบันนะคะที่มันแบบมีการเดินทางเกิดขึ้นเอ๊ะมันไปไหนมันอะไรอย่างไรนะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เราเอะใจไพ่มันก็ขึ้นบอกและเตือนคุณต้องไปดูสถานการณ์จริงของคนของคุณไม่ใช่ว่าฟังจากไพ่แล้วจะไปทะเลาะกันนะเอาให้มันรู้ความจริงเอาให้มันเห็นความจริงเข้าใจตรงกันนะถ้าคุณเป็นภรรยาเป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยนะก็ต้องเฝ้าจับสังเกตแต่ถ้าคุณมีความรักความสัมพันธ์ที่ดียืนยาวหรือแฟนคุณไม่เคยนอกลู่นอกทางหรือคุณไม่ได้รู้สึกหรือมีสายสัญญาณมีเซนส์ตรงนั้นคุณก็นะคลิปนี้ก็ไม่ได้เป็นของคุณก็ออกไปนะออกจากคลิปไปเพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ของความสัมพันธ์ซ้อนและนะความสัมพันธ์ไม่ชัดความสัมพันธ์ไม่ซื่อสัตย์ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะคุณต้องดูพิจารณานะ ว่าอ้าวคนที่เราไปชอบไปสนใจถ้าเรายิ่ง ติดต่อสื่อสารกับใครบางคนที่เป็นออนไลน์นะคะความสัมพันธ์ออนไลน์ถ้าเป็นต่างชาติ ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ไปมาหาสู่เนี่ยนะทีนี้คุณจะต้องนะต้องยื่นคำขาดอะไรบางอย่างนะคะว่าคุณจะต้องขอโอกาสเดินทางไปดูบ้านเขานะไปที่อยู่เขาไปประเทศเขาถ้าเขาไม่ให้สิ่งนั้นพึงระลึกไว้เลยว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ยังไม่สามารถที่จะก้าวข้ามเป็นแฟนนะคะก็อาจจะเป็นคนที่มาหาชั่วคราวนะเดินทางมาหาและก็ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรกัน นะรู้สึกว่าเอ๊ะมันติดค้างในอารมณ์เราเนี่ยแปดดาบขึ้นนะคะเนี่ยกับขยายไพ่ Seven of Swords นะ Chariot Wheel of Fortune เนี่ยนะคะเนี่ยความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกเหมือนว่าเอ้ยเราอดทนอะ คนคนนี้มาเอ๊ะแล้วยังไงอะพอมาหาเรามาเจอตัวเรามาเจอหน้าเราเอ๊ะเราไม่รู้ ที่บ้านเขาเลยมีเมียอยู่หรือเปล่าไม่รู้แต่ปีหนึ่งก็มาหาเรา5 วัน อีกครึ่งปีก็มาหาเราอีก5 วันเอ๊ะตกลงนี่ตกลงฉันเป็น คนสำคัญไหมเนี่ยฉันเป็นเมียเธอหรือยังนะคะ พิจารณาพึงพิจารณานะไพ่มันบอกหรือเตือนนะคะเพื่อนๆคุณจะต้องรู้จักคนของคุณนะคะว่ามันเป็นในลักษณะไหนเหมือนที่หมอพูดไปไหมไพ่มันอาจจะขึ้นหรือเตือนเพื่อให้เราได้รับรู้อะไรบางอย่างสิ่งที่ปกปิดซ่อนเร้นนะ ทีนี้แนวโน้มในอนาคตนะคะไพ่เด็กเหรียญถือเหรียญนะคะ จากที่เราอาจจะเคยแบบ รู้สึกคลั่งไคล้เคซี่คนนี้มี passion นะความสัมพันธ์เป็นลับว่ะเราบอกเขาไม่ได้หรือเราแอบรักเนี่ยคุณก็จะลดอารมณ์ความรู้สึกในลักษณะที่เราไปแอบรักใครก่อนนะไปแอบรักแบบคนคนนี้นะเราแอบรักเขาว่ะเราชอบแต่เขามีเมียแล้วโอเคเราก็รู้แหละเราก็ไม่ ไปแย่งชิงอะไรเขาหรอกเราก็แอบเก็บความรู้สึกไว้ในใจ ทีนี้ต่อไปคุณก็จะลดความรู้สึกของคุณได้อะลดอารมณ์ความรู้สึกของเราว่าโอเคนะ เราก็ไม่ต้องส่งพลังงานไปถึงเขาให้ความสำคัญกับอารมณ์ความรู้สึกเราไม่ต้องไปพุ่งหาเขาเราก็มาเก็บความรู้สึกไว้นิดหน่อยอะไรสิ่งนี้นะคะมันก็อาจจะเป็นสิ่งนั้น แต่ถ้าใครบางคนที่เราไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้นะเข้ามาหาเราแล้วยังไม่ชัดเจนยังไม่เปิดเผย นานไปนะความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคนคนนี้เขาก็จะหยุดนิ่งหรือไม่ติดต่อสื่อสารหาเรา คือแบบพอมาเจอเราโอเคมี passion ต่อกันพอเขากลับประเทศเขาหรือไปอยู่ในสถานที่เขาเขาก็จะวางความสัมพันธ์หรือให้ค่าเราลงเล็กหรือนิดเดียวอ่ะนึกออกไหมคะเหมือนเขาไม่ได้ลงทุนเท่าที่ควรนะคะเหมือนว่าคนคนหนึ่งใช้เสน่หาใช้เสน่ห์นะรูปร่างหน้าตาของเขาเพื่อมาหามาเจอเราโดยที่แบบไม่ได้บอกใครไม่ได้เปิดเผยนะคะ คนของเขาอาจไม่รู้อะไรสิ่งนี้เกิดขึ้นได้และเรายังไม่ได้บอกใครนะถ้าเรามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแล้วเราพึงพิจารณาว่า คนนี้พอห่างเราไปพออยู่ใกล้ชิดกันมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งพอกลับไปบ้านเขาเขาก็ห่างไปหรือหายไปหรือเงียบไปหรือเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่ากระตือรือร้นที่อยากจะพูดคุยกับเราเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์คือเขาลงทุนในความสัมพันธ์น้อยมากเลยหรือเขาอาจจะไม่ได้ส่งเงินมาให้เราใช้หรือว่าขณะที่อยู่ด้วยกันนี้เขาก็ไม่ได้สนใจที่จะเปย์เราอะนะคะให้คุณพิจารณาพึงพิจารณาว่า เราทบทวนอะทบทวนผลประโยชน์นะคะเด็กถือเหรียญเนี่ยว่าการลงทุนครั้งนี้ที่ฉันคบคนนี้มันได้ผลประโยชน์อะไรหมอจะไม่ตัดสินให้พวกคุณนะคะว่าคุณอยู่ในสถานการณ์แบบ1 2 3หรืออะไรก็แล้วแต่คุณต้องพิจารณาว่าคุณกำลังเจอสถานการณ์อะไรอยู่กับคนของคุณในความเป็นจริงความเป็นจริงมันพูดถึงว่าเราได้อะไรกับความสัมพันธ์นี้ นะคะพึงพิจารณาว่า สมมติเราคิดว่าเราทำตรงนี้โอเคเราชอบเราไม่ได้สนใจอะไรเขา support เงินเพราะเราได้ใช่ไหมคะเราถึงทำสิ่งนี้การตัดสินนั้นขึ้นอยู่กับคุณหมอเชื่อว่าสิทธิเสรีภาพนะเป็นอิสระคุณตัดสินใจอย่างไรก็ได้ขึ้นอยู่กับคุณนะคะนึกออกไหมแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราไปชอบใครเนี่ยคุณก็จะค่อยๆนะค่อยๆดึงอารมณ์ความรู้สึกออกมาว่า ทำไมฉันวนเวียนคิดถึงแต่เขาแต่ในท้ายที่สุดเราก็จะยอมรับว่าการไปแอบรักใครที่มีเจ้าของมันไม่สมหวังหรอกเราก็จะไม่ให้ไปให้ค่ามันนึกออกใช่ไหมคะอันนี้มันไม่คุ้มทุนว่ะเราเอาอารมณ์ความรู้สึกไปหรือว่าเขาหลอกใช้งานเราใช้ผลประโยชน์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องผลประโยชน์ถ้าคนนั้นใช้ความมีเสน่ห์เข้ามาคุยกับเราโดยที่ไม่ได้ลงทุนอะไรกับเราเราก็จะรู้ทันนะคะอันนี้อีก step หนึ่งนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่านะความสัมพันธ์เนี้ยนะคนของเรากับเรากำลังมีปัญหานะคะก็ต้องหาความชัดเจนนะก็ต้องหาความจริงหาความจริงอะนะคะนึกออกไหมอย่าเพิ่งฟังจากไพ่ว่าโอ๊ยหมอแจนบอกว่าแฟนฉันนอกใจเอาคุณต้องไปดูความจริงสินะคะ เพราะว่าก่อนที่คุณจะมาได้มารับข้อความข่าวสารเนี่ยนะชาวธาตุน้ำ ยิ่งชาวธาตุน้ำเนี่ยมันมีเซนส์นะผู้หญิงทุกคนนะที่คบกับใครหรือคุยกับใครหรือเราอยู่กับแฟนเราตลอดเวลาที่แบบ แต่งงานแล้วเนี่ยนะแฟนเราผิดปกติไปเนี่ยเรารู้นะคะ เชื่อเซนส์หรือสัญชาตญาณของคุณที่คุณกำลังสงสัยไม่ใช่หมอไม่ใช่มาฟังคลิปนี้แล้วคุณเพิ่งสงสัยเข้าใจตรงกันนะคะ นะอันนี้พูดในกรณีที่คนที่แต่งงานอยู่ด้วยกันตลอดคือแบบเช้าไปทำงานเย็นเขาก็กลับบ้านมาและเราก็แอบสงสัยพฤติกรรมเขาบางอย่างกับคนที่ทำงานเรากำลังรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ไว้ใจว่ะมันพฤติกรรมน่าจับตาดูคุณต้องไปดูนะคะทีนี้ไอ้สิ่งนี้ที่คุณกำลังพิจารณาหรือจับตาดูเนี่ยไพ่มันบอกว่าให้คุณใจเย็นๆอย่าเพิ่งแสดงออกอะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะได้รับรู้อะไรบางอย่างนะคะเด็กถือเหรียญเนี่ยนะคะคือแบบนิ่งนิ่งอ่ะนิ่งอ่ะอย่าแสดงพิรุธออกมาไม่งั้นเดี๋ยวมันจะจับไม่ได้นะสิ่งที่เราไม่รู้ไม่ไว้วางใจ โอเคนะ ไพ่นะคะเดี๋ยวก่อนนะ หมอไม่อยากพูดสิ่งนี้เลยจริงๆเด็กถือเหรียญนะมันพูดไปว่ามันพูดในลักษณะนะคะถ้าสมมติคนนี้นะมาหลอกเราแบบผลประโยชน์นะหลอกใช้เรื่องงานนะคะร่วมงานกับเราหลอกใช้ด้วยความที่เขาหน้าตาดีแล้วก็หลอกใช้เรื่องงานกับเรานะโปรยเสน่ห์ใส่เราแบบนี้นะ หรือบางคนก็จะหลอกให้เราลงทุนนะเพราะว่าเจ็ดดาบเนี่ยมันเป็นแบบ คนที่ตั้งใจมาหลอกทางออนไลน์อันนี้หมอขอเตือนเพราะช่วงนี้นะมันฮอตฮิตและช่วงประมาณตั้งแต่เดือนกุมภาถึงก่อนเดือนพฤษภานะ ความสัมพันธ์ออนไลน์เนี่ยน่ากลัวมากเลยนะคะถ้าใครชวนลงทุนหรือ ขอแค่เงินเติมโทรศัพท์เติมเน็ตเติมอะไรก็แล้วแต่อันนี้เป็นคำแนะนำจากหมอแจนไม่ต้องวิตกกังวลจนเกินไป นะเด็กเหรียญเนี่ยคนคนนี้อาจจะคิดก็ได้ว่าคบกับคุณหรือคุยกับคุณเขาพึงมีประโยชน์อะไรที่จะได้ในความสัมพันธ์ เพราะว่าไพ่ที่ขยายมานะมันขึ้นว่าใครบางคนที่เคยนะคะทำไม่ดีกับเราหรือนะแอบนอกใจเราไปหรือว่ากำลังคุยกำลังดีลอยู่เนี่ยนะคะระยะทางไกลเป็นคนที่จะเอาผลประโยชน์เข้าตัวเองอันนี้หมอแปลให้ชัดเลยนะจ๊ะเพื่อนๆไปพึงพิจารณาแหละนะ อย่าเพิ่งมอง <laughs> นะเพราะว่า King of Wands เนี่ยนะเหมือนว่ามีเสน่ห์เราเนี่ย นึกถึงวันแต่งงานกับคนคนนี้เลยอะไรสิ่งนี้นะคะว่าเราพร้อม นะคะสมมติเราไม่เจอตัวใครสักคนหนึ่งแล้วเราคนนี้ก็พูดในเรื่องความรักให้เราอะหลงไหลเสน่หาเขามากโดยที่เราอะ ลืมบางสิ่งบางอย่างของสถานการณ์ความเป็นจริงนะให้พึงพิจารณานะ เอาละค่ะนะ ส่วนใครที่รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นพลังงานที่เหมือนฉันสงสัยอันนี้อาจจะยังไม่ได้เป็นคำตอบของคุณนะต้องไปหาความเป็นจริงและก็ถ้าอยากจะดูดวงส่วนตัวเอาเช็คให้ชัดเจนว่า แฟนฉันมีคนอื่นจริงหรือเปล่านอกใจหรือเปล่าหรือว่าฉันกำลังรู้สึกสงสัยตังหงิดหรือว่าคนที่เราดิวเราคุยเนี่ย มันไม่เจอหน้าเลยหมอแจนไม่รู้มันเอารูปใครมาให้ แล้วมันบอกให้เราลงทุนบางทีเราก็ลงทุนเงินไปแล้ว แล้วเราจะได้คืนไหม อันเนี้ยต้องมาตรวจสอบฝั่งคนของคุณและตัวคุณแล้วเราจะบอกว่าเออโดนสแกมเมอร์หลอก หรือโดนผู้ชายมาหลอกเอาผลประโยชน์เรื่องงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ผลประโยชน์นั้นคือร่างกายเราเงินเราความรู้สึกเราเวลาของเรานะคะ เนี่ยนะอันนี้หมอพูดหรืออธิบายชัดเจนนะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้เจอก็คือให้เราพึงระวังไว้นะคะ ยังไม่สามารถไว้วางใจใครได้ เพราะพลังงานคุณอะถ้าตัวคุณยังโสดหรือกลับมาโสด ถ้าเป็น Empress เนี่ยนะเป็นคนจิตใจดีเหมือนเรามีออร่าพลังงานของความสุขความอุดมสมบูรณ์ ใครแม่งก็อยากจะเข้ามาดูดมากอบโกยเราอะอย่างเช่น เรามีนะข้าวของข้าวปลาอาหารเงินทองอุดมสมบูรณ์เป็นราชินีที่ใจดี ใครก็อยากมาแบ่งปันความสุขของเราอยากมาเอาสิ่งที่ของเรามีไปใช่ไหมคะ แต่น้อยคนที่จะเข้ามาหาเราเพื่อมาดูแลเราให้คุณพึงพิจารณา เอาล่ะนะ ชาวธาตุน้ำประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อนๆนะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนทุกท่านได้นะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์นี้ก็คือให้เรา สงสัยหรือว่าตั้งคำถามอะไรบางอย่างที่เราเอ๊ะนะคะ อย่าเพิ่งแบบว่ารักใครบางคนหรือหลงใครบางคนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเกินกว่าความเป็นจริงที่เราจับต้องได้นะคะอย่าให้มันเป็นสิ่งนั้นมันอาจจะผิดพลาดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะอันนี้เป็นคำเตือนของหมอแจนนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ